คนที่ชอบพูดถึงคนอื่นใส่ร้ายคนอื่นมันมีหนามอยู่ ถ้าเขาดึงหนามอันนี้ออกได้แผลเป็นจะหายแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงค่ะงั้นเราก็ไม่ต้องทำตัวเป็นเป้าธนูสิเวลาเขาระเบิดขึ้นมาเพราะเขาสมมติเขาเห็นเราอาจจะขยับตัวเองเข้าไปใกล้เขาหน่อยแล้วเขาเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่านี่ แข่งกับฉันเหรออย่างเงี้ยเราก็โปรดเข้าใจว่าเขาเรียกว่า มีวิธีการคิดนะที่มันต้อง ระแวงไว้ก่อนนั้นถ้าเราอยากจะมีความสุขกับเพื่อนคนนี้เราอาจจะต้องให้อภัยเขาแล้วก็บอกกับเขาเลยว่าถ้าอะไรก็ตามที่เราทำแล้วคุณไม่เข้าใจแล้วคุณพูดถึงเราแบบไม่เข้าใจเนี่ยเราเข้าใจได้นะเพราะคุณไม่รู้แต่ถ้าคุณจะให้โอกาสเราเนี่ย อธิบายหรือว่าพูดอะไรบางอย่างที่เรามีความรู้สึกได้ไหมก็อาจจะบอกได้ก็แล้วแต่คุณเราก็บอกเลยว่าเรารู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งนะเวลาที่คุณพูดถึงเราในสิ่งที่